จากอนิเมะสุดรักของสตูดิโอจิบิสู่ภาพยนตร์คนแสดง Whisper of the Heart วันนั้นวันไหนหัวใจบัลเลงจุดเริ่มต้นของ Whisper of the Heart เริ่มขึ้นในปี1989เมื่อ Whisper of the Heart ถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสาราริบบอนจนในปี1995สตูดิโอจิบิได้นำมงงะเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นอนิเมะเพื่อฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยฝีมือของ โยชิฟุมิคอนโดอนิเมเตอร์คนดังและได้รับการยกย่องว่านี่คือหนึ่งใน10บอนิเมะยอดเยี่ยมตลอดกาลของสตูดิโอจิบลิและในปีนี้ Whisper of the Heart ผลงานชิ้นนี้ถูกหยิบมาทำเป็นไลฟ์แอคชั่นภาพยนตร์คนแสดงแต่ไม่ใช่แค่เรื่องราววัยรุ่นที่ทั้งหวานและขมที่ถูกเขียนไว้ในมังงะและภาพยนตร์เท่านั้นยังมีเนื้อหา1ิปีหลังจากนั้น ถูกตีความเพิ่มขึ้นมาด้วยแสดงนำโดยสองนักแสดงเซอิโนนานะรับบทชิซึคุตอนโตมัซึสกะโทริรับบทอมาสวะเซอิจิตอนโตเขียนบทและกำกับโดยฮิราคาวะยุอิจิโรจาก The Memory Eraser ชิซึคุเด็กสาวมัธยมต้นแสนสดใสผู้ชอบอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจเซอิจิ iji, เด็กหนุ่มผู้มีความฝันอยากเป็นนักไวโอลิน เซอิจิช่วยผลักดันให้ชิซสกุมีความฝันในใจของตัวเองจนวันหนึ่งเซอิจิสาร,รภาพกับเธอว่าจะไปตามความฝันที่อิตาลีแม้ทั้งสองจะห่างกันไปตามหาความฝันบนเส้นทางของตัวเองแต่ทั้งคู่ได้แลกคำสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันอีกให้ได้ ฉบับภาพยนต์แล้วเหตุการ์สิปีต่อมาความรักและความฝันของทั้งคู่สตราตรึงในหัวใจผู้ชมอีกครั้ง Whisper of the Heart วันนั้นวันไหนหัวใจเบลง่งแปดธันวาคมในโรงภาพยนต์